รวมมือถือ iPhone ลดราคาในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ สวัสดีสวัสดีมิตรรักแฟนโฟนและแฟนไอทีที่น่ารักกันทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผม Dream m e r l y Up กันอีกเช่นเคยนะฮะ และวันนี้ครับเราจะมาแนะนำรวมมือถือ iPhone ที่กำลังลดราคาอยู่ในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ นี้นะฮะ โดยครั้งนี้ครับก็จะเป็นการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันลดลงไปเท่าไหร่สามารถซื้อได้ในราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าในแต่ละรุ่นจะลดไปเท่าไหร่กันบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ Let's go iPhone XS Max ขอบอกสเปคคร่าวๆก่อนและกันนะครับ รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง คูณ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด หรือประมาณ สอง เค นั่นเองครับ ชนิดของหน้าจอครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็น Super Retina โอ แอล อี ดี ค่า Touch Sensing จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ระบบรักษาความปลอดภัยครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนใบหน้านะฮะ ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย iOS สิบสอง นะครับ สามารถอัปเดตเป็น iOS สิบสามจุดห้า ได้แล้วนะครับ ซี พี ยู ครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็น Apple เอ สิบสอง Bionic ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple จี พี ยู นะฮะ แรมครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ มาดูในด้านของกล้องกันบ้างครับ รุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สอง ตัว ตัวหลักจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล เป็นกล้องเลนส์วายนะครับ บวกด้วยกับเลนส์ telephoto อีก สิบสอง ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าครับ รุ่นนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ เจ็ด ล้านพิกเซลนะฮะ แบตเตอรี่ครับ ตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบห้า วัตต์ โดยชาร์จเร็วนี้จะต้องซื้อเพิ่มนะครับ ไม่มีแถมมาในกล่องเนาะในปี สองพันยี่สิบ ครับ กับเจ้าตัว iPhone XS Max เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในหลายๆอย่างนะครับ เพราะว่าหนึ่งแหละหน้าจอตัวนี้ครับเป็น Super Retina โอ แอล อี ดี ทำให้ความสว่างความคมชัดหรือว่าสีสันต่างๆที่ออกมาสวยงามแล้วก็ถูกใจสาวก iPhone มากๆเลยนะครับ และยังมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆที่โอ้โหบอกได้เลยว่าเยอะแยะมากมายครับซึ่งไม่แปลกเลยครับที่หลายๆคนเนี่ยจะมองว่า iPhone XS Max นี่แหละดีที่สุดแล้วในตอนนี้นะฮะมาดูกันที่ในด้านของราคากันบ้างครับ หน่วยความจำเริ่มต้นรุ่นนี้จะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ โดยตัวนี้ครับราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเลยนะครับ แต่ตอนนี้ครับคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ซึ่งก็ลดลงไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ หมื่นกว่าบาทแน่โดยถ้าเป็นหน่วยความจุที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ครับ คุณผู้ชมสามารถซื้อได้ณตอนนี้ในราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่พอนะครับ ก็สามารถอัพได้เป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ จะราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เท่านั้นเองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจเป็นเครื่อง Refurbish นะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ราวๆประมาณนี่แหละครับ สองหมื่น ต้นๆ ถึง สอง หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไม่เกินนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องมือสองเนี่ยก็จะราคาประมาณ หมื่น ปลายๆถึง สองหมื่น ต้นๆประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ลองดูก่อนดีๆนะครับว่าเป็นเครื่องย้อมหรือเปล่า เป็นเครื่องศูนย์ไทยไหม มีประกันกี่ปีก็ลองเช็คดูดีๆนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจจะสั่งซื้อมือถือรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ทีมงานทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ โดยลิงก์ที่เราทิ้งไว้เนี่ยก็จะเป็นประกันศูนย์หนึ่งปีเต็มเนาะ และนี่ก็คือ Apple iPhone XS Max iPhone XS รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ ห้าจุดแปด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก พิกเซล หรือประมาณละเอียดกว่า Full เอช ดี Plus ขึ้นมานิดนึงนะฮะรุ่นนี้ครับเลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super Retina โอ แอล อี ดี และยังรองรับค่า Touch Sensing อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ระบบรักษาความปลอดภัยครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนใบหน้าเนาะ ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้ก็จะรันด้วย iOS สิบสอง นะครับ สามารถอัปเกรดเป็น iOS สิบสามจุดห้า ได้แล้วนะฮะ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple เอ สิบสอง Bionic ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple จี พี ยู นะครับ แรมตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ มาดูในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สอง ตัว ตัวหลักจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง จี ที เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์วายนะครับ บวกด้วยกับเลนส์ telephoto อีก สิบสอง ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าตัวนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ เจ็ด ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสง จี ที เอฟ สองจุดสอง แบตเตอรี่ครับ ตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบแปด มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบห้า วัตต์ ซึ่งชาร์จเร็วไม่ได้แถมมาในกล่องนะครับ อยากได้ต้องซื้อเพิ่มเอาเนาะ ซึ่งความแตกต่างระหว่าง iPhone XS กับ XS Max เนี่ยมันจะแตกต่างกันอยู่ที่ขนาดของหน้าจอน้ำหนักตัวเครื่องแล้วก็แบตเตอรี่ครับ คือเรียกง่ายๆว่าเจ้าตัว XS เนี่ยเป็นตัวย่อของ XS Max นะครับ ใครที่อยากจะได้ XS Max แต่ว่าไม่ชอบเครื่องใหญ่แล้วก็งบประมาณไม่ถึงเนี่ย XS ถือว่าเป็นทางออกอีกทางออกหนึ่งได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของเรื่องราคากันบ้างดีกว่านะครับ โดยรุ่นนี้ครับความจุเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคาเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเลยนะครับแต่ตอนนี้ครับสามารถซื้อได้ในราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ลดลงไปถึง เก้าพัน บาทเลยนะครับ โดยนี่ก็จะเป็นราคาจากร้าน Banana ไอ ที นะครับ โดยซื้อเครื่องนี้ไปเนี่ยก็จะประกันศูนย์อยู่ที่ หนึ่ง ปีเต็มด้วยกันนะครับ ส่วนถ้าเป็นเครื่อง Refurbish เนี่ยก็จะอยู่ราวประมาณ หนึ่งหมื่น ปลายๆถึง สองหมื่น ต้นๆประมาณนี้เลยครับ ส่วนถ้าเป็นเครื่องมือสองเนี่ยอันนี้ก็จะอยู่ราวๆประมาณไม่ต่างกันมากครับ หมื่นปลายๆประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ลองเช็คสภาพเครื่องดูดีๆก่อนนะครับและนี่ก็คือ Apple iPhone XS iPhone XR รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี Plus จริงๆก็ละเอียดกว่า เอช ดี Plus ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ชนิดของหน้าจอครับเลือกใช้เป็น Liquid Retina ไอ พี เอส แอล ซี ดี นั่นแหละครับ โดยรุ่นนี้ก็จะมีค่า Touch Sensing จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เช่นเดียวกัน ส่วนในด้านการรักษาความปลอดภัยครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนใบหน้า ส่วนการทำงานครับ รุ่นนี้ก็จะรันด้วย iOS สิบสอง สามารถอัปเกรดเป็น iOS สิบสามจุดห้า ได้นะครับ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple เอ สิบสอง Bionic จี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple จี พี ยู เช่นเดิมนะฮะ ส่วน แรม ตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สาม กิกะไบต์ กล้องหลังครับ ตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง จี ที เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์วายนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าครับ ตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ เจ็ด ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสง จี ที เอฟ สองจุดสอง เป็นกล้องเลนส์ธรรมดานะครับ แบตเตอรี่ครับ ตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบห้า วัตต์ แต่ก็ไม่แถมมาให้นะครับ แต่ว่ารองรับชาร์จเร็วเฉยๆ ซึ่งใครอยากได้ต้องซื้อเพิ่มเอานะครับ ถามว่า iPhone Xr เนี่ยมันแตกต่างจาก XS ยังไง ก็คือในด้านของขนาดหน้าจอแน่นอนแหละ รุ่นนี้ใหญ่กว่า และก็ในด้านของกล้องแล้วก็ความละเอียดของหน้าจอครับ บอกได้เลยว่าใครที่อยากจะได้แบบหูหน้าจอสวยๆเลยเนี่ย ผมแนะนำเป็นซีรีส์ XS กับ XS Max จะดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครนะครับที่ไม่สนใจว่าเฮ้ยหน้าจอจะเป็นยังไงฉันไม่สนขอแค่ ซี พี ยู แรงๆก็พอเนี่ย เจ้าตัว XR ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกเนาะซึ่งเจ้าตัว iPhone XR ครับบอกได้เลยว่ายอดขายตอนเปิดตัวมาเนี่ยโอ้โหถล่มทลายมาก เพราะว่ามันมีราคาที่จับต้องได้ แล้วก็มีสีสันที่โอ้โหฉูดฉาดสวยงามมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่า iPhone XR เนี่ยในปี สองพันยี่สิบ ยังน่าสนใจอยู่นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้มือถือที่ยังไม่ตกเทรนด์มากนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วเองนะครับ แล้วก็การใช้งานต่างๆเนี่ยยังถือว่าดีอยู่นะฮะ มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับ โดยเจ้าตัว XR เนี่ยความจุเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้ครับสามารถซื้อได้ในราคาเพียง สองหมื่นเก้าร้อย บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาจาก Official Store นะครับ จาก Banana ไอ ที เนาะ ส่วนถ้าใครนะครับที่มองว่าเฮ้ยความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ มันไม่เพียงพอ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ครับ ราคาก็จะอยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ หรือใครที่อยากจะได้ โอ้ยอยากได้สุดๆเลย สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ครับ จะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ โดยถ้าเป็นเครื่อง refurbish ครับ รุ่นนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ หมื่นไปปลายถึง สองหมื่น บาทเนาะ ถ้าเกิดว่าแพงกว่านี้เนี่ยไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ แนะนำให้ซื้อจาก Official ไปเลยดีกว่านะ และถ้าเกิดว่าสนใจยังไงเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้คุณผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับ และนี่ก็คือ iPhone XR iPhone X รุ่นนี้ครับก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ ห้าจุดแปด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super Retina โอ แอล อี ดี และยังรองรับค่า Touch Sensing ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในด้านระบบรักษาความปลอดภัยครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนใบหน้านะครับ ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้ก็จะรันด้วย iOS สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง สามารถอัปเกรดเป็น iOS สิบสามจุดห้า ได้นะครับ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple เอ สิบเอ็ด Bionic ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสามเก้า กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู ก็ใช้เป็น Apple จี พี ยู นะฮะ แรมจะให้มาอยู่ที่ สาม กิกะไบต์ ส่วนในเรื่องของกล้องครับ รุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สอง ตัว ตัวหลักจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง จี ที เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์วายนะครับ บวกมาด้วยกับเลนส์ telephoto อีก สิบสอง ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าก็จะให้มาอยู่ที่ เจ็ด ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสงจะอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง แบตเตอรี่ครับ ตัวนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ สองพั พันเจ็ดร้อยสิบหก มิลลิแอมป์ครับ และยังรองรับชาร์จเร็วอีก สิบห้า วัตต์ โดยไม่แถมมาให้อีกเช่นเคยนะครับ อยากได้ต้องซื้อเอานะฮะ ซึ่งในด้านของ iPhone X เนี่ย มันแตกต่างจากเจ้าตัว X S กับ XR ยังไง คือเจ้าตัว iPhone X เนี่ยครับ เป็นตัวที่เปิดตัวออกมาก่อนเนาะ โดย ซี พี ยู เนี่ยยังเป็นตัวเก่าอยู่นะครับ แต่ถามว่าเฮ้ย Apple เอ สิบเอ็ด Bionic เนี่ยมันแรงไหม ตอบได้เลยครับว่ายังแรงอยู่ แต่ข้อเสียของ iPhone X ครับ ก็จะเป็นในด้านของความร้อนครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าเลื่องลือกันมากๆว่าเจ้าตัว iPhone X เนี่ย ถ้าจะเอามาจุดไฟเนี่ย บอกได้เลยว่าดีกว่าแน่นอน <laughs> อันนี้ก็เวอร์ไปนะครับ คือในด้านของความร้อนเนี่ย เจ้าตัว iPhone X เนี่ยอาจจะจัดการความร้อนได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับเจ้าตัว XR หรือว่า XS นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเทียบกับ XR นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะดีกว่าในด้านของหน้าจอเท่านั้นเอง แล้วก็ ซี พี ยู ครับ เจ้าตัว XR เนี่ยดีกว่าเป็นไหนๆเนาะ ส่วนถ้าเป็น แรม ครับ แน่นอนว่ายังไงก็สู้ XS ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเยอะกว่า มาดูในด้านของราคากันบ้างครับ เจ้าตัว iPhone X เนี่ยความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ครับ เปิดตัวมาแรงมากๆครับ อยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อย บาทเลยทีเดียว แต่ว่าตอนนี้นะครับสามารถซื้อได้ในราคา สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ โดยนี่ก็จะเป็นราคาจากร้านค้าออนไลน์เนาะเรียกได้ว่าลดลงไปเยอะนะครับ เพราะว่ากระแสตอบรับอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ iPhone X ถ้าเป็นเครื่อง Refurbish ก็ประมาณนี้เลยครับ สองหมื่น ถึง สองหมื่น ต้นๆ ประมาณนี้ครับ ไม่เกินนี้ ถ้าแพงกว่านี้แนะนำไม่ให้ซื้อนะครับ โดยเราจะให้ทีมงานนะครับทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้คุณผู้ชมได้เลือกซื้อกันไปเลยนะครับ และนี่ก็คือ iPhone X iPhone เจ็ด รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี plus ก็จริงๆก็ละเอียดกว่า เอช ดี plus ขึ้นมานิดนึงนะฮะ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Retina ไอ พี เอส แอล ซี ดี ระบบรักษาความปลอดภัยครับ รุ่นนี้ก็จะมีการสแกนลายนิ้วมือนะครับ บนปุ่มนะฮะ ยังมีปุ่ม Home มาให้อยู่นะครับ ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้ก็จะรันด้วย iOS สิบจุดศูนย์จุดหนึ่ง สามารถอัปเกรดเป็น iOS สิบสามจุดห้า ได้นะครับ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple เอ สิบ Fusion นะฮะ ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสามสี่ กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Power วี อาร์ Series เจ็ด เอ็กซ์ ที Plus นะฮะ ส่วน แรม ครับ ตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สอง กิกะไบต์ ส่วนในเรื่องของกล้องครับ ตัวนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง จี ที เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์วายนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าตัวนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ เจ็ด ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสง จี ที เอฟ สองจุดสอง เป็นกล้องธรรมดาเนาะ แบตเตอรี่ครับ ตัวนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ ถามว่าในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย iPhone เจ็ด ธรรมดามันยังน่าสนใจอยู่ไหมตัวผมนะ ผมมองว่า ซี พี ยู มันก็ยังใช้งานได้ตามปกติอยู่นะครับ ซึ่งเจ้าตัว iPhone เจ็ด ครับ จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบการดีไซน์แบบใหม่ของ iPhone นะครับ ชอบแบบว่าเฮ้ยมีขอบนะครับ แบบเดิมมันก็ดีอยู่แล้ว แล้วก็ชอบมีปุ่ม Home เนี่ย iPhone เจ็ด ถือว่าตอบโจทย์นะ แต่ว่าก็จะติดอยู่ในด้านของแรมเนี่ยมันน้อยไปหรือเปล่าสำหรับ สอง กิกะไบต์ แล้วก็ติดอยู่ในด้านของแบตเตอรี่มันน้อยไปหรือเปล่า การใช้งานต่างๆจะเป็นยังไงแบตจะหมดเร็วหรือเปล่า อันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของคุณผู้ชมเลยนะครับ แต่ถามว่ามันยังเล่นเกมหรือว่าการใช้งานปกติเนี่ยสามารถใช้งานได้ไหมตอบได้เลยครับว่ายังสามารถใช้งานได้ตามปกติอยู่นะครับมาดูในส่วนของเรื่องราคากันบ้างครับ โดยความจุเริ่มต้นครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับสามารถซื้อได้ในราคาเพียง เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง โอ้โห บอกได้เลยว่า โอ้โห ลดขนาดนี้แจกฟรีนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับ มันก็เปิดตัวมานานแล้วนะครับ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นราคาที่น่าซื้ออยู่นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่อง refurbish เนี่ยราคาก็จะอยู่ราวๆประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องมือสองนะครับ ราคาก็จะอยู่ราวๆประมาณ หกพัน ถึง ห้าพัน บาทประมาณนี้นะครับ แต่ก็อยู่ที่สภาพเครื่องกันด้วยเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจ iPhone เจ็ด ยังไงครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้คุณผู้ชมได้เลือกซื้อกันเลยนะฮะ และนี่ก็คือ Apple iPhone เจ็ด iPhone เจ็ด Plus รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Retina ไอ พี เอส แอล ซี ดี ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยหรือว่าการสแกนลายนิ้วมือครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือบนปุ่ม Home นะครับ รุ่นนี้ก็จะมีปุ่ม Home มาให้อยู่นะครับ ส่วนในด้านการทำงานรุ่นนี้ก็จะรันด้วย iOS สิบจุดศูนย์จุดหนึ่ง สามารถอัปเกรดเป็น iOS สิบสามจุดห้า ได้นะครับ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple เอ สิบ Fusion ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสามสี่ กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Power วี อาร์ Series เจ็ด เอ็กซ์ ที Plus แรมตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สาม กิกะไบต์ นะฮะ ส่วนในเรื่องของกล้องครับ ตัวนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สอง ตัว ตัวหลักจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง จี ที เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์วายนะครับ บวกมาด้วยกับเลนส์ telephoto อีก สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าตัวนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ เจ็ด ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสง จี ที เอฟ สองจุดสอง แบตเตอรี่ครับ ตัวนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์นะฮะ ถามว่าแตกต่างจาก iPhone เจ็ด ธรรมดายังไง แน่นอนครับ หน้าจอใหญ่กว่า แบตเตอรี่เยอะกว่า ความละเอียดเยอะกว่า แถมแรมเยอะกว่าครับ ใครที่อยากได้ iPhone เจ็ด แต่ว่าติว่า เฮ้ย ทำไมแรมมันน้อยจัง แล้วก็หน้าจอมันเล็กด้วยเนี่ย iPhone เจ็ด Plus ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ iPhone เจ็ด Plus เนี่ยยังเป็นที่นิยมกันอยู่เนาะ เพราะว่ามันยังค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าไม่ติว่าเฮ้ยปีนี้ สองพันยี่สิบ แล้วนะ ปี สองพันยี่สิบ ต้อง iPhone สิบเอ็ด สิ ถ้าเกิดว่าใครไม่ติว่าเฮ้ยมันเก่าไปเนี่ย รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจนะ ถ้าเกิดว่าเน้นใช้งานธรรมดาทั่วๆไปนะครับ มาดูในส่วนของเรื่องราคากันบ้างดีกว่านะครับ รุ่นนี้เนี่ยความจุเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็สามารถซื้อได้ในราคาเพียง หนึ่งหมื่น กว่าบาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับ ส่วนถ้าใครนะครับเห็นว่า สามสิบสอง กิกะไบต์ เนี่ยมันน้อยเกินไป สามารถอัปเกรดได้นะครับ เป็นรุ่นความจุที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ ตอนนี้สามารถซื้อได้เพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทก็ซื้อได้แล้วนะครับ และย้ำอีกทีว่าเป็นเครื่องใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ไม่ใช่เครื่อง refurbish เนาะ ส่วนถ้าเป็นเครื่อง refurbish ครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ราคาประมาณ เก้าพัน กว่าบาทประมาณนี้นะครับ แต่ก็ต้องเช็คดูดีๆว่าเป็นโมเดลเครื่องจากไทยหรือเปล่าเนาะ ส่วนถ้าเป็นเครื่องมือสองก็จะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ต้องตรวจเช็คสภาพดูดีๆเนาะ ถ้าเกิดว่าสภาพมันใหม่หน่อยเนี่ย ก็อาจจะราคาสูงนิดนึงนะครับ และนี่ก็คือ iPhone เจ็ด Plus iPhone แปด รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Retina ไอ พี เอส แอล ซี ดี ส่วนการสแกนลายนิ้วมือหรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยครับ โอ้โห ลิ้นรัวไปหมดแล้ว การสแกนลายนิ้วมือครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือตรงปุ่ม Home นะครับ ยังมีปุ่ม Home มาให้เหมือนเดิมเนาะ ส่วนด้านการทำงานครับ รุ่นนี้ก็จะรันด้วย iOS สิบเอ็ด สามารถอัปเกรดเป็น iOS สิบสามจุดห้า ได้นะครับ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple เอ สิบเอ็ด Bionic นะครับ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple จี พี ยู RAM จะให้มาอยู่ที่ สอง กิกะไบต์ นะครับ ส่วนในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง จี ที เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์วายนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าครับ ตัวนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ เจ็ด ล้านพิกเซลเนาะ แบตเตอรี่ครับ ตัวนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิแอมป์พร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอีก สิบห้า วัตต์ แต่ไม่มีมาให้นะครับ อยากได้ต้องซื้อเพิ่มเอานะจ๊ะ ซึ่งถามว่า iPhone แปด เนี่ยมันน่าซื้ออยู่ไหม ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะน่าซื้ออยู่นะครับ แต่ก็จะติดอยู่ในด้านของความร้อนแล้วก็เวลาในการชาร์จครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดไม่ซื้อชาร์จเร็วมานะครับ ผมรองรับได้เลยว่าคุณจะมีอารมณ์โมโหเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาชาร์จนานมากๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อสังเกตหนึ่งที่ผมสังเกตได้จาก iPhone แปด เนาะ แต่ถ้าถามว่าการเล่นเกมล่ะ หรือว่าการใช้งานทั่วๆไปมันยังใช้งานได้อยู่ไหม แน่นอนครับว่า Apple เอ สิบเอ็ด เนี่ยมันยังถือว่าแรงมากๆอยู่นะครับ ยังสามารถเล่นเกมได้ลื่นๆอยู่นะครับ ใช้งานทั่วๆไปสบายๆเลยนะครับ มาดูในส่วนของเรื่องราคากันบ้างดีกว่าครับ โดยเจ้าตัวนี้ครับความจุเริ่มต้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคาเปิดตัวก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ตอนนี้คุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมก็จะได้รับประกันศูนย์หนึ่งปีเต็มด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยเห็นว่า หกสิบสี่ กิกะไบต์ มันไม่เพียงพอก็สามารถอัปเกรดเป็นความจุที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เพิ่มขึ้นมาพันเดียวด้วยความจุเพิ่มอีกหนึ่งเท่าเนี่ยเป็นผมผมก็ยอมนะ ส่วนถ้าเป็นเครื่อง Refurbish ครับ รุ่นนี้ก็จะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่น ต้นๆครับ หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสามพัน ประมาณนี้ ส่วนถ้าเป็นเครื่องมือสองครับ ก็จะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อยู่แล้วแต่สภาพของตัวเครื่องเนาะ ยังไงก็ลองเช็คดูดีๆว่าเป็นโมเดลไทยหรือเปล่านะครับ และนี่ก็คือ Apple iPhone แปด iPhone 8 Plus รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Retina ไอ พี เอส แอล ซี ดี การสแกนลายนิ้วมือครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือตรงปุ่ม Home นะครับ ยังมีปุ่ม Home มาให้เหมือนเดิมเนาะ ส่วนด้านการทำงานครับ รุ่นนี้ก็จะรันด้วย iOS สิบเอ็ด สามารถอัปเกรดเป็น iOS สิบสามจุดห้า ได้ ซี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น Apple เอ สิบเอ็ด Bionic ส่วน จี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น Apple จี พี ยู RAM จะให้มาอยู่ที่ สาม กิกะไบต์ นะครับ มาดูในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สอง ตัว ตัวหลักจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสง จี ที เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์วายนะครับ บวกมาด้วยกับเลนส์ telephoto อีก สิบสอง ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ด ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่ครับ ตัวนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ ส องพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิแอมป์และก็ยังรองรับชาร์จเร็วอีก สิบห้า วัตต์ แต่ถ้าอยากได้ต้องซื้อเอานะ ไม่มีแถมมาให้นะครับ ถามว่า iPhone 8 Plus เนี่ยต่างจาก iPhone 8 ยังไง แน่นอนแหละหน้าจอใหญ่กว่า แรมเยอะกว่า กล้องเพิ่มมา หนึ่ง ตัวแถมแบตเตอรี่เยอะกว่า และในปี สองพันยี่สิบ ครับ ผมมองว่า iPhone แปด แปด iPhone 8 Plus เนี่ยยังน่าสนใจมากๆอยู่นะครับ เพราะว่าในด้านของการเล่นเกมเนี่ย iPhone 8 Plus เนี่ยยังถือว่า โอ้โห โหดจัดๆเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าสตรีมเมอร์หลายๆคนนะครับ ก็จะใช้ iPhone 8 Plus นี่แหละในการสตรีม หรือแม้กระทั่งการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับเกมบนมือถือเนี่ยเขาก็จะใช้ iPhone 8 Plus นี่แหละครับ เป็นเครื่องที่ใช้ในการแข่งขันนะครับ ต้องยอมรับว่า iPhone 8 Plus เนี่ยค่อนข้างที่จะทำงานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนตัวผมก็อยากได้มาสักเครื่องนะครับ เอาไว้เล่นเกมขำๆเนาะ ส่วนข้อสังเกตก็จะเป็นในด้านของการชาร์จเช่นเคยครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยถ้ามีชาร์จเร็วมาให้แถมมาให้ด้วยเนี่ยจะดีมากๆ แต่ก็นั่นแหละครับ iPhone ตามสไตล์ครับ ไม่มีการแถมครับ อยากได้ต้องซื้อเอาเนาะ มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับ โดยรุ่นนี้ครับความจุเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ โดยราคาเปิดตัวก็จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทเลยนะครับ แต่ตอนนี้ครับสามารถซื้อได้ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับ แต่ก็จะเป็นราคาที่ประกันร้าน สี่ เดือนนะครับ ไม่ใช่ประกันศูนย์เนาะ ซึ่งมันก็เป็นเครื่องมือหนึ่งของแท้นั่นแหละครับ แต่ว่ามันไม่ได้รับประกันที่ศูนย์บริการนะครับ คือพูดง่ายๆก็ประกันศูนย์หมดแล้วนั่นแหละครับ แต่ว่าทางร้านเขายังรับประกันให้อยู่นะครับ ส่วนราคาจาก Refurbish เนี่ยตอนนี้ก็จะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องมือสองรุ่นนี้ก็จะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทประมาณนี้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่สภาพเครื่องเนาะ ยังไงลองเช็คดูดีๆนะครับว่าเป็นเครื่องโมเดลไทยหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจจะสั่งซื้อรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานนะครับทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ให้คุณผู้ชมกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ทั้งใต้ description และก็คอมเมนต์เลยนะครับ และนี่ก็คือ Apple iPhone 8 Plus เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับรวมมือถือ iPhone ที่กำลังลดราคาอยู่ในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ นี้ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ได้เลย และก็อยากจะบอกคุณผู้ชมครับว่าอันดับที่เราเรียงมาเนี่ยไม่ใช่อันดับที่หนึ่งจะดีเสมอนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละครับว่ามือถือลดราคาเนี่ยแบรนด์นี้ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่ามันค่อนข้างที่จะดีทุกรุ่นเลยนะครับ ใครอยากได้รุ่นไหนก็ไปซื้อเอาเนาะ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่าใต้ description หรือว่าที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้คุณผู้ชมได้สั่งซื้อกันสะดวกสะดวกเลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ผม Dream m a r i Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อย